สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหุ้นเมกาง่ายจัง วันนี้เราจะมาเจาะลึกหุ้นยักษ์ใหญ่ในวงการวิทยาศาสตร์ อย่าง Thermo Fisher Scientific หรือ TMO กันครับ บริษัทที่เพิ่งประกาศผลประกอบการไตรมาส สอง ปี สองพันยี่สิบห้า ออกมาได้ดีกว่าที่นักวิเคราะห์คาดไว้ ทั้งรายได้และกำไร ท่ามกลางสภาพเศรษฐกิจที่ไม่ค่อยสดใส ทำไม TMO ถึงทำได้ดีขนาดนี้ และในยุคที่เทคโนโลยีและ AI กำลังเข้ามามีบทบาทในทุกอุตสาหกรรม หุ้น TMO ยังเป็นโอกาสลงทุนที่น่าสนใจอยู่ไหม เรามาหาคำตอบกันครับ ก่อนอื่นสำหรับมือใหม่ที่อาจจะยังไม่คุ้นเคยกับ Thermo Fisher Scientific เรามาทำความรู้จักกับพวกเขาแบบสั้นๆกันครับ TMO คือผู้นำระดับโลก ด้านวิทยาศาสตร์ มีรายได้ต่อปีกว่า สี่หมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะครับ ภารกิจของพวกเขาคือ การทำให้โลกมีสุขภาพที่ดีขึ้น สะอาดขึ้น และปลอดภัยขึ้น บริการหลักๆ พวกเขามีบริการครอบคลุมมากๆครับ ตั้งแต่โซลูชันวิทยาศาสตร์ชีวภาพ เครื่องมือวิเคราะห์ การวินิจฉัยโรค ผลิตภัณฑ์ในห้องปฏิบัติการ ไปจนถึงบริการสำหรับบริษัทยาทั่วโลกเลยครับ เรียกได้ว่าใครทำงานสายวิทย์ต้องเคยได้ยินชื่อนี้แน่นอน มาดูไฮไลท์ผลประกอบการในไตรมาส สอง ปี สองพันยี่สิบห้า กันครับ ซึ่งต้องบอกว่าทำผลงานได้ดีเกินคาดจริง ๆ รายได้รวมหรือ revenue ทำได้ที่ สิบจุดแปดห้า พันล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ เติบโต สามเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับปีก่อน และที่สำคัญคือสูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ด้วยครับ กำไรต่อหุ้นที่ปรับปรุงแล้ว หรือ adjusted อี พี เอส ตัวเลขนี้ก็ดีงามครับทำได้ที่ ห้าจุดสามหก ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งก็สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดไว้เช่นกัน กำไรจากการดำเนินงานที่ปรับปรุงแล้ว อยู่ที่ สองจุดสามแปด พันล้านดอลลาร์ หรือคิดเป็นอัตรากำไรสูงถึง ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว กระแสเงินสดอิสระหรือ เอฟ ซี เอฟ แม้จะอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ห้า พันล้านดอลลาร์ แต่ก็ลดลงเล็กน้อยจากปีก่อนครับ แต่ภาพรวมคือรายได้และกำไรยังคงแข็งแกร่งครับ เรามาฟังมุมมองจาก Marc N. Casper ซี อี โอ ของ TMO กันบ้างครับ ซี อี โอ เน้นย้ำว่าทีมงานของบริษัทได้ดำเนินงานอย่างยอดเยี่ยม แม้จะต้องเจอสภาพเศรษฐกิจมหภาคที่ท้าทาย กุญแจสำคัญที่ทำให้ TMO ฝ่าฟันวิกฤตนี้ไปได้คือ การใช้ระบบ Practical Process Improvement Business System หรือที่เรียกว่า พี พี ไอ ครับ ระบบนี้ช่วยให้บริษัทปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ตลาดได้อย่างรวดเร็ว บริหารจัดการต้นทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพ และยังคงส่งมอบผลลัพธ์ที่แข็งแกร่งให้กับนักลงทุนได้อย่างต่อเนื่อง
ทีนี้เรามาดูกันว่าอะไรคือจุดเด่นและปัจจัยขับเคลื่อนที่ทำให้ TMO แข็งแกร่งและน่าสนใจในระยะยาวครับ การขยายตัวในอุตสาหกรรมยาและเทคโนโลยีชีวภาพ การลงทุนและขยายกำลังการผลิตของ TMO ในกลุ่มนี้เติบโตสูงมากครับ เพราะโลกเรากำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ และมีการพัฒนายาใหม่ๆ อย่างต่อเนื่อง ทำให้ความต้องการผลิตภัณฑ์ของ TMO มีมากขึ้นเรื่อยๆ ครับ นวัตกรรมที่โดดเด่น TMO ไม่หยุดพัฒนานวัตกรรมครับ ทั้งเครื่องมือวิเคราะห์รุ่นใหม่ๆ ที่ใช้ในห้องแลบ และการนำ เอ ไอ มาใช้ในกระบวนการพัฒนายา ซึ่งสิ่งเหล่านี้ช่วยให้ TMO แย่งส่วนแบ่งตลาดได้มากขึ้น ในยุคที่การแพทย์แม่นยำและจีโนมิกส์กำลังมาแรง การเป็นพันธมิตรแบบครบวงจร TMO วางตำแหน่งตัวเองเป็นพันธมิตรที่ครบวงจรสำหรับอุตสาหกรรมยา ทำให้พวกเขามีแหล่งรายได้ประจำที่แข็งแกร่ง และเติบโตได้ดีในระยะยาว การบริหารจัดการต้นทุนเชิงรุก ด้วยระบบ พี พี ไอ และการใช้ เอ ไอ ช่วยปรับปรุงกระบวนการ ทำให้ TMO สามารถรักษาและขยายอัตรากำไรได้ดีมาก ๆ ครับ การซื้อกิจการเชิงกลยุทธ์ TMO มีการเข้าซื้อกิจการอย่างต่อเนื่อง เพื่อขยายกำลังการผลิตและเพิ่มโอกาสทางธุรกิจ ทำให้พวกเขาสามารถรับมือกับสถานการณ์ต่าง ๆ ได้ดีขึ้น เช่น การเตรียมรับมือกับโรคระบาดในอนาคต มาดูมุมมองจากนักวิเคราะห์กันบ้างครับว่าพวกเขามอง TMO ในอนาคตอย่างไร รายได้ นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่คาดการณ์ว่ารายได้ของ TMO จะเติบโตเฉลี่ย ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ต่อปีในอีก สาม ปีข้างหน้า อัตรากำไร คาดการณ์ว่าอัตรากำไรก็จะเพิ่มขึ้นจาก สิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์เป็น สิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ภายใน สาม ปี กำไรต่อหุ้น และที่น่าสนใจคือ คาดการณ์ว่ากำไรจะสูงถึง ยี่สิบสามจุดห้าสี่ ดอลลาร์สหรัฐ ต่อหุ้นภายในเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบแปด เลยทีเดียว สรุปแล้ว โดยรวมแล้วนักวิเคราะห์ค่อนข้างมองบวกกับศักยภาพการเติบโตของ TMO ในอนาคตครับ
แม้จะมีจุดแข็งมากมาย แต่ TMO ก็มีความเสี่ยงและข้อควรระวังที่นักลงทุนต้องพิจารณาครับ ความไม่แน่นอนของแหล่งเงินทุน ภาครัฐ และสถาบัน ลูกค้ากลุ่มนี้ของ TMO มีรายได้ที่ลดลง ซึ่งอาจกระทบต่อยอดขายและกำไรในอนาคตได้ แรงกดดันต่ออัตรากำไรในกลุ่มเครื่องมือวิเคราะห์ บริษัทต้องเผชิญกับภาษี อัตราแลกเปลี่ยน และนโยบายที่ไม่แน่นอน ซึ่งอาจส่งผลให้อัตรากำไรในกลุ่มนี้ลดลง ความท้าทายในตลาดจีน
รายได้ในจีนลดลงค่อนข้างมากครับ ท่ามกลางปัญหาเศรษฐกิจและภาษี ซึ่งสร้างความเสี่ยงต่อรายได้ระหว่างประเทศของบริษัท การพึ่งพาการบริหารต้นทุนอย่างมาก การที่บริษัทต้องพึ่งพาการลดต้นทุนอย่างหนัก อาจบ่งชี้ว่าตลาดปลายทางเริ่มชะลอตัว ซึ่งอาจทำให้การทำกำไรในอนาคตยากขึ้น การเปลี่ยน ซี เอฟ โอ การที่ ซี เอฟ โอ ที่ดำรงตำแหน่งมานาน เกษียณ และมี ซี เอฟ โอ คนใหม่เข้ามา อาจสร้างความเสี่ยงด้านความต่อเนื่องของการเป็นผู้นำ โดยเฉพาะในช่วงเศรษฐกิจที่ไม่แน่นอน หนี้สินสูง TMO มีระดับหนี้สินสุทธิต่อส่วนผู้ถือหุ้นอยู่ที่ ห้าสิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ซึ่งแม้จะยังอยู่ในระดับที่บริหารจัดการได้ แต่ก็เป็นจุดที่นักลงทุนต้องจับตาดูครับ มาดูเรื่องการประเมินมูลค่าหุ้น TMO กันบ้างครับ ราคาเป้าหมายจากนักวิเคราะห์ นักวิเคราะห์ ยี่สิบเจ็ด ท่าน ให้ราคาเป้าหมายเฉลี่ยที่ ห้าร้อยสี่สิบหกจุดศูนย์แปด ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งสูงกว่าราคาตลาดปัจจุบันประมาณ สิบสี่จุดห้า ถึง ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับ P E Ratio หรือ Price to Earnings Ratio TMO มี พี อี อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด เท่า ซึ่งต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของอุตสาหกรรม Life Science ในสหรัฐ ที่ประมาณ สามสิบเจ็ดจุดสาม ถึง สามสิบเจ็ดจุดเจ็ด เท่า ซึ่งอาจบ่งบอกว่าหุ้นยังไม่แพงเมื่อเทียบกับคู่แข่ง มุมมองนักวิเคราะห์ สายมองบวก ให้ราคาเป้าหมายสูงถึง เจ็ดร้อยหกสิบเจ็ดจุดศูนย์ ดอลลาร์สหรัฐ โดยเชื่อมั่นในนวัตกรรมและการขยายกิจการของ TMO สายมองลบให้ราคาเป้าหมายเพียง สี่ร้อยห้าสิบจุดศูนย์ ดอลลาร์สหรัฐ โดยกังวลเรื่องสถานการณ์ภูมิรัฐศาสตร์ และต้นทุน เรามาดูข้อมูลทางการเงินอื่น ๆ ที่น่าสนใจของ TMO กันครับ ผลงานย้อนหลัง ห้า ปี รายได้โตเฉลี่ย สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี ซึ่งถือว่าสูงกว่าค่าเฉลี่ยของบริษัทด้านการดูแลสุขภาพ กำไรต่อหุ้นหรือ อี พี เอส โตเฉลี่ย สิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ต่อปีในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมา แต่การเติบโตของรายได้ได้ชะลอตัวลงในช่วง สอง ปีล่าสุด โดยรายได้คงที่และรายได้แบบออร์แกนิกเฉลี่ยลดลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อปี อัตรากำไรจากการดำเนินงาน ห้า ปี โดยเฉลี่ยอยู่ที่ สิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ซึ่งบ่งชี้ถึงความสามารถในการทำกำไรที่แข็งแกร่งของบริษัท เงินปันผล TMO เป็นบริษัทที่จ่ายเงินปันผลครับ โดยมีอัตราผลตอบแทนเงินปันผลปัจจุบันอยู่ที่ ศูนย์จุดสามเจ็ด ถึง ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ครับ
มาถึงบทสรุปสำหรับการลงทุนใน TMO ครับ จุดแข็ง TMO เป็นบริษัทที่มีรากฐานแข็งแกร่ง เป็นผู้นำในอุตสาหกรรมวิทยาศาสตร์ มีนวัตกรรมที่ต่อเนื่อง และมีกลยุทธ์การบริหารจัดการที่ดีเยี่ยม ศักยภาพ อุตสาหกรรมด้านสุขภาพ และเทคโนโลยีชีวภาพ มีศักยภาพในการเติบโตสูงในระยะยาว ซึ่งเป็นผลดีต่อ TMO
ความท้าทาย อย่างไรก็ตาม ก็ยังคงมีความท้าทายที่ต้องติดตาม เช่น รายได้จากภาครัฐ สถาบันที่ชะลอตัว สถานการณ์ในตลาดจีน และระดับหนี้สินที่สูง โดยสรุปแล้ว TMO จึงเป็นหุ้นที่น่าสนใจสำหรับการลงทุนในระยะยาว ในกลุ่ม Healthcare เทคโนโลยีชีวภาพครับ แต่ต้องเข้าใจและติดตามความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องด้วย ก่อนจะจากกันผมมีคำแนะนำที่สำคัญมาก ๆสำหรับทุกคนครับ ศึกษาเพิ่มเติม อย่าเชื่อแค่ข้อมูลจากสไลด์นี้นะครับ แต่ควรศึกษาข้อมูลทางการเงินเชิงลึก และรายงานประจำปีของบริษัทเพิ่มเติม ติดตามข่าวสาร ต้องติดตามสถานการณ์การค้าโลกและนโยบายต่างๆ อย่างใกล้ชิด เพราะสิ่งเหล่านี้มีผลกระทบต่อบริษัท กระจายความเสี่ยง ไม่ว่าหุ้นจะดีแค่ไหน ไม่ควรถือหุ้นตัวเดียวในพอร์ตการลงทุนของคุณนะครับ การกระจายความเสี่ยงเป็นสิ่งสำคัญเสมอ ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ หากคุณไม่แน่ใจ หรือต้องการคำแนะนำเพิ่มเติม ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนก่อนตัดสินใจ
ข้อมูลในคลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อการศึกษาเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุน ผู้ชมควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนตัดสินใจนะครับ หากมีข้อผิดพลาดต้องขออภัยไว้ด้วยครับ และขอบคุณที่ติดตามช่อง หุ้นเมกาง่ายจัง ฝากกดไลค์ กดติดตาม และแชร์ให้เพื่อนนักลงทุนด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ